เบิร์ด ธงไชย โพสต์อาลัย พรศักดิ์ส่องแสง ร่วมแสดงความเสียใจขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี โดยเบิร์ด ธงไชย โพสต์อาลัยพรศักดิ์ส่องแสง ดีใจที่เคยขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน โดยพี่เบิร์ดได้โพสต์ข้อความว่า แม้วันเวลาจะผ่านมามากกว่า สามสิบ ปี เบิร์ดก็ไม่เคยลืม สาวจันทร์กั้งโกบกับประสบการณ์ดีๆ บนเวทีลูกทุ่งหมอลำ กับคุณพรศักดิ์ส่องแสงครับ ด้วยความอาลัยยิ่ง พร้อมลงรูปสมัยที่เคยร่วมงานกันและฝากความอาลัยครั้งสุดท้ายผ่านคลิปนี้ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะครับ แฟนเพลงทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ เวลาประมาณ แปดโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ บุตรตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะแสดงความเสียใจกับพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็แฟนเพลงของคุณพรศักดิ์ส่องแสงทุกๆคน ญาติพี่น้องของคุณพรศักดิ์ส่องแสงทุกๆคน ครอบครัวของคุณพรศักดิ์ส่องแสงทุกๆท่านนะครับ บริฐานะของผู้ที่เคยร่วมงานกับคุณพรศักดิ์ส่องแสงนะครับ ขอกราบขอบพระคุณคุณพรศักดิ์ส่องแสงอีกครั้งนึงนะครับ ที่ ทำให้เบิร์ดได้ร่วมงานกับคุณพรศักดิ์ส่องแสงทำให้เบิร์ดได้เรียนรู้ กิจกรรมต่างๆที่ดีบนเวทีทำอย่างไรให้คนดูมีความสุขครับ คุณพรศักดิ์ส่องแสงเป็นคนที่ขยันทำงานมากนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ด้วยนะครับ เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี ขอให้ผลบุญที่คุณพรศักดิ์ส่องแสงได้ทำไว้นะครับ ขอให้กลับไปดูแลคุณพรศักดิ์ส่องแสง ให้อยู่ในที่ที่ดี ให้อยู่ในที่ที่มีความสุข ไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปแล้วนะครับ ขอให้คุณพระคุณเจ้ามารับคุณพรศักดิ์ส่องแสงไปอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่นะครับ ขอให้บุญที่คุณพรศักดิ์ส่องแสงได้ทำไว้ ทำให้พวกเราทุกคนมีความสุข ขอให้กลับไปดูแลคุณพรศักดิ์ส่องแสงให้มีความสุขเช่นเดียวกันนะครับ เบิร์ดกราบขอบพระคุณคุณพรศักดิ์ส่องแสงแทนน้องๆทุกคนด้วยครับ และตัวเบิร์ดเองด้วยครับ กราบขอบพระคุณครับ เบิร์ดขอลาคุณพรศักดิ์ส่องแสงตรงนี้เลยนะครับ
ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ